สิพามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าของอ่างเลิงซิวนะคะ เวลาประมาณ 7 นาฬิกากว่าๆ นะคะ มื้อแลงเพิ่นจะได้การจัดงานลอยกระทงนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็สำคัญอีกปีหนึ่งนะคะ การจัดงานอาจจะเป็นเรียบง่ายตามความเหมาะสมนะคะเนาะ เพราะว่าเฮากะเฮ็ดไปตามสถานการณ์ของบ้านเมืองเฮานะคะ แต่ว่ากะถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งนะคะ ของประเทศไทย หรือว่าของคนไทยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Krootao ไปเที่ยวก็มาอยู่ที่อ่างเลิงซิวนะคะ ตอนเช้านะคะ กับบรรยากาศที่เขาตกแต่ง จะเฮ็ดงานลอยกระทงมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตอนเช้านะคะ ตอนเช้านี่งามคักเลยค่ะ ถ้ากลางคืนนี่เปิดไฟสิส่ำเลอได้ซุมเจ้า เดี๋ยวข้อยไปขอไปถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ ณ อ่างเลิงซิวนะคะ เทศบาลเมืองบัวขาวนะคะ เทศบาลเมืองกุฉินารายณ์นะคะ มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าในการเตรียมงานลอยกระทง ตามที่จริงเพิ่นก็ประดับประดาไว้หลายมื้อแล้วนะคะเนาะ สีสันสวยงาม ของกระจอง ก็ฮ้องว่ากระจองเนาะ อันนี้เนาะ งามงามลุงจอนี่ โอ้ย ผลึกคักนะคะ ยามคืนก็ส่ำเลอนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง งามเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกบัวใหญ่นะคะ ซึ่งว่าสถานที่นี้นะ มันก็เป็นหม่องออกกำลังกายเด้ นี่นะ หม่องนี้แฮ่งงามนะคะ ขนาดเป็นยามเย็นในยามคืนนี่สิส่ำเลอซุมเจ้าว่าเนาะ โอ้ย สวยสวย หม่องนี้ข้อยต้องถ่ายรูปซะแล้ว กลางคืนนี่น่าจะ มันก็จะได้ไฟนะคะ มันก็จะได้ไฟเฮอ เปิดเฮออัน เขาว่าซะเลย เพื่อสวยงามนะคะ เป็นมุมที่สุดยอดเด้ ตามที่จริงประดับแล้วมีต้องเก็บก็ได้นะคะ เอาไว้กะจนว่ามันพังมันฮ้างเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าหลายคนก็ยังมิเคยเห็นนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปของข้อยแล้วสามารถจะมาเบิ่งก็ได้นะคะ มาเบิ่งมาถ่ายรูปก็ได้นะคะ ตอนนี้เฮาก็สิพาย่างไปเบิ่งดอกบัวใหญ่อยู่ทางพู้นนะคะ เนาะ ไปเบิ่ง ค่อยกะถามว่าเจ้ามีไปเอ็ดงานบ่ ไปอยู่ ยังมีไป ค่อยพาแม่ค่อยมาหาหมอแต่เช้านะคะ ค่อยก็เลยใช้เวลาตอนเช้ายังมีเฮางาน มาถ่ายรูปท่านะคะ เพราะว่ามื้อแลงนะ คันเขาจัดแล้วมันกะ คนกะสิหลาย เฮามายะ แล้วมื้อแลงค่อยก็สิแต่งโตซะก่อน ค่อยจั่งได้มานะคะ ค่อยก็เลยสิมาถ่ายตอนเช้าให้ซุมเจ้าเบิ่งท่านะคะ เฮ้ย รู้สึกตื่นเต้นเนี่ยนะคะ แล้วก็ดีเจอที่ได้เอ็ดคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ ตอนนี้ค่อยจะไปถ่ายปะรำพิธีนะคะ หรือว่าเวทีก่อนเนาะ อันนี้ก็โมงใหญ่นะคะ คันเพื่ออยากได้มาซื้อไว้ไปซื้อเงินก็ได้ ได้ใหญ่ ใหญ่คักอยู่ได้โมงกะ นี่ ใหญ่นะคะ เป็นโมงเป็นเพลอนะคะ ไป อันนี้ก็คือเวทีนะคะ เวทีกลางนะคะ มื้อแลงนะคะ เอาไว้คือแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ประธานในพิธีนะคะ มาเปิดงานมาอันนี้นะคะ มื้อแลง สวยงามนะคะ เป็นเวทีที่อลังการงานสร้างนะคะ นี่คือภาคเช้าเนาะ แต่ภาคกลางคืนนะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อนึงนะคะ เพิ่นก็จะเอ็ดตามสถานการณ์ของบ้านเฮานะคะ เป็นแนวเลิกกะ เพิ่นก็ประดับประดา เอ็ดได้ซ้ำเอ็ดได้นะคะ แต่คันมีเอ็ดงานประเพณีของเฮากะ มันก็มีคือเนาะ เพิ่นก็จัดตามที่สะดวกนะคะเนาะ เบิ่งบรรยากาศเวทีสวยงาม สวยงามมาก เห็นไหม หาซื้อหอม <laughs> สิพาลงไปเบิ่งหม่องลอยกระทงนะ หม่องเขาสิเอานางนพมาศลงมาเอาลอยกระทงอยู่บริเวณนี้นะคะ นี่ งามงาม ส่วนมากจะเป็น มันก็สัญลักษณ์เมืองบัวขาวก็ต้องเป็นดอกบัวนะซุมเจ้า เป็นดอกบัวนะคะ นี่ ดอกบัวสีสันสวยงามนะคะ บัว มันคือเป็นดุบเดิงแนวนี้ โอ้ มันเป็นแพนะคะ ก็ตกใจเบิด มันคือเป็นดุบเดิงนะคะ ดุบเดิงแปลว่ามันไม่ตรงนะคะ มันก็เลยเป็นดุบเดิง <laughs> ของว่าดุบเดิงนะซุมเจ้า อุ้ย นี่ ดอกบัวสวย ฮะ ซ้ำนี้ละ เดี๋ยวจะซูม อุ้ย อันนั้นนะ ดอกบัวใหญ่อันนั้นนะ ดอกบัวนั้นนะ มันลอยได้เด้ นี่ ดอกบัวใหญ่นี่นะ ลอยได้ คือมุมไกล มุมไกลที่หม่องเวทีนะคะ คือเบิ่งนะ บริเวณตัวนี้ ดอกบัวนี่ก็งามๆ อุ้ย สวยนะคะ ทุกคน คันได้โอกาสมาถ่ายรูปกันนะคะ มาถ่ายรูปเลย เพราะว่าเพิ่นก็น่าจะมีเก็บง่ายนะคะ เนาะ เพราะว่าได้จัดมาแล้ว ตามที่จริงก็เปิดโอกาสให้เฮาได้มาถ่ายรูปหลายมื้อเด้ แต่ว่าข้อยไม่ได้มานะคะ มื้อนี้ข้อยได้โอกาสข้อยก็เลยมานะจ๊ะทุกคน จำลองเป็นดอกบัวกับตะเงินนะคะ เป็นดวงจันทร์นะคะ เต็มดวงเนาะค่ะ งามงาม นี่ อันนี้บริเวณรอบๆ อ่างเลิงซิว อันนั้นเป็นซิมน้ำนะคะ ซิมน้ำ แต่ว่าเบื้องหลังที่นั่นเพิ่นก็เปิดน้ำพุตลอดเลยเจ้า การลอยกระทงคือการขอขมาแม่น้ำคงคานะคะ ทุกปีนะคะ ในคืนวันเพ็ญเดือน 12 นะคะ ส่วนมากก็จะตรงกับเดือนพฤศจิกายน มิว่าจะต้นเดือนหรือปลายเดือน แต่ปีนี้น่าจะเป็นแปดสองหน มันก็เลยตกตรงกับวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 นะคะ มันเป็นแปดสองหนนะคะเนาะ เพิ่นก็เลยมาแต่โฮเดือนนะคะ ก็คือมาแต่ต้นเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าปีเลอมิได้แปดสองหนกะ มันก็จะช้าจักหน่อย ก็จะเป็นปลายเดือนพฤศจิกายนซะนี่นะคะ คือปีกายนี้ก็ประมาณปลายเดือนเนาะ เพราะว่าไม่ได้ติดแปดสองหน แต่ปีนี้มัน เขาก็นับตามที่ผู้เฒ่าพานับเนาะ มันก็เลยอยู่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าแล้วนะคะ ตอนแลง มื้อแลงนะคะ เพิ่นก็สิได้การเฮ็ดพิธีขอขมาแม่น้ำคงคานะคะ บริเวณอ่างเลิงซิวนะคะ เดี๋ยว Krootao จะพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง คันได้โอกาสมื้อแลงแล้วค่ะ ก็สิได้ขบวนแห่กับการเปิดงานที่อลังการอยู่ แต่ว่าก็เป็นธรรมดานะคะ อ้าว ตอนนี้ฮอด 8 นาฬิกาแล้ว ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวมื้อแลงมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย อันนี้บริเวณหม่องเฮาละลอยกระทงนะคะ สวยงามมาก ขอบคุณนะคะ ผู้จัดงานนะคะ ที่สร้างบรรยากาศลอยกระทงสวยงามแบบนี้ เพื่อเฮาทุกคนได้เบิ่งนะคะ ทุกคน เพื่อมักอันคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Krootao เด้อจ้า เดี๋ยว Krootao จะพาไปเที่ยวสิเลย ตอนต่อไปกะถ้าเบิ่งอีกนะคะ แฮ่งคักกว่านี้นะคะ ข้อยสิพาไปเรื่อยๆ ของตามประสาตามประเยิมข้อยนะคะเนาะ มื้อนี้กะบ๊ายบายจ้า